แมม
สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยอาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโย โอปัญญิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะ จตังเวทิตาโพวินโย หิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต
นก
สาวกสังโฆ
นกเห็นหลอดไฟนก
อุ
นกเห็นหลอดไฟนกว่าอะไรนะ
สัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู โนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะ
อลกัปปะ ทรงทำพระสถูปณเมืองอลกัปปะ
Check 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 one two.
พราหมณ์ผู้ครองเมืองเวททีปะ ทรงทำพระสถูป
Check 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 check.
ณเมืองเวททีปะ เจ้ามัลละเมืองปาวา ทรงทำพระสถูปณเมืองปาวา เจ้ามัลละเมืองกุสินารา
Check one two check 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 check.
ทรงทำพระสถูป ณเมืองกุสินารา พุทธศักราช สองร้อยสิบแปด พระเจ้าอโศกขึ้นครองราชย์ พระองค์เสด็จจาริกกราบไหว้บูชาสถานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนา รับสั่งให้สร้างสถูป แปดหมื่นสี่พัน องค์บรร
การะพระบรมสารีริกธาตุพระเขี้ยวแก้วชั่วครู่ ขอความร่วมมือประชาชนทุกท่านออก
ครับ
ไปสวดมนต์ไหว้กันดิ ยังไม่ทันได้สวดเลยอะเขา